สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time ครับ พบกับผมชาวลิตนะครับ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้มาเพิ่มเติมครับ จากการที่ ท่านผู้ชมหลายท่านได้สอบถามเข้ามานะครับ ใต้คลิปวิดีโอบ้างหลังไมค์บ้างนะครับ เกี่ยวข้องกับ สถานะความเป็นสามีภรรยานะครับ ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คลิปที่แล้วแอดมินพูดไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็มันรวมๆในเรื่องของเกณฑ์รายได้ครอบครัว หรือว่าเกณฑ์รายได้แบบครัวเรือนด้วยนะครับ ก็เลย แยกคลิปนี้ออกมาต่างหากนะครับ กับคำนิยามว่า สามีภรรยาลูกนะครับ หรือบุตรนะครับ ทั้งลูกชายลูกสาวนั่นแหละนะครับ ทีนี้นอกจากสถานะครอบครัวนะครับ สามีภรรยาลูกแล้วนะครับ ก็ยังจะต้องมา คุยกันเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับคำว่าสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือจดทะเบียนสมรส และ สามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส สถานะ หย่าร้าง สถานะโสดนะครับ อันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของสถานะทางสังคม เกี่ยวข้องกับ ตัวเราเนาะ โสดแต่งงานมีสามีภรรยาก็ว่ากันไป อ่ะ ทีนี้เริ่มกันเรื่องของเกณฑ์รายได้แบบ ครอบครัวที่จะเอามา คัดกรองในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันจะมีสองเกณฑ์ที่เราจะต้องเข้าใจคือ หนึ่ง ตัวเราเกณฑ์รายได้ต่อปีจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สอง รายได้ของเราด้วยเอาไปรวมกับสามีภรรยา แล้วก็ลูกที่ไม่เกิน สิบแปด ปี นะครับ หารออกมาแล้วก็จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ในกรณีแบบนี้เราถึงจะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับ นอกจากเกณฑ์รายได้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีในเรื่องของสินทรัพย์ คำว่าสินทรัพย์มันแทบจะไม่ต่างจากบัตรสวัสดิการเดิมนะครับ สินทรัพย์ก็คือเงินฝากในบัญชีนะครับ บัญชีออมทรัพย์ บัญชีที่เป็นสลากออมทรัพย์ พันธบัตรออมทรัพย์ รวมกันทั้งหมด นะครับ จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วย นะครับ แล้วทีนี้ สินทรัพย์หรือว่าทรัพย์สินส่วนตัว ที่เรามีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เช่น บ้าน บ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับ ท่านสามารถเป็นได้ในพื้นที่ที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา นะครับ ส่วนห้องชุดคอนโดไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร นะครับ แล้วก็สำหรับที่ดินนะครับ ที่ดินเนี่ยถ้าเป็นที่ดินทำการเกษตร ย้ำว่าทำการเกษตร การเกษตรมันก็จะมีหลายอย่างทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ทำการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ ถ้ามีที่ดินแต่ไม่ได้ทำการเกษตรมีได้ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ ก็ต้องไปพลิกดูหลังโฉนดว่าเรามีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเปล่า นะครับ อีกกรณีหนึ่งที่เป็นเงินฝากที่มันมีชื่อร่วมกันนะครับ สามีภรรยาหรือว่าลูกร่วมกันเนี่ย อันนี้เดี๋ยวแอดมินยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจน ขอเตะเป็นการบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้ ว่าเขาจะคิดอย่างไร อาจจะเอามาหารด้วยหรือเปล่านะครับ เช่นมีเงินฝากในบัญชี สองแสน แต่ว่าชื่อเจ้าของบัญชีเนี่ยสามีภรรยาหรือว่าเป็นแม่กับลูกแบบเนี้ย นะครับ ก็อาจจะเอามาหารหรือไม่หรือจะอย่างไรนี่อันนี้ขอติดเป็นการบ้านก่อน ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของสถานะครอบครัวนะครับคำว่าจดทะเบียนกับไม่จดทะเบียนเนาะ อันดับแรกไปที่สามีภรรยาที่จดทะเบียนก่อน อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันมีหลักฐานฐานข้อมูลอยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วที่เราฐานข้อมูลกับมหาดไทยที่เราไปจดทะเบียน ต่อหน้าปลัดอำเภออยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่มีผลอะไรก็ สามีภรรยาพิสูจน์กันได้ บางท่านบอกว่าอ้าวแล้วฉันแยกกันอยู่มาห้าปีหกปีแล้วล่ะ อันนั้นท่านก็ต้องไปเคลียร์นะครับ ท่านแยกกันอยู่แต่ท่านไม่ได้จดทะเบียนหย่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทางภาครัฐเขาจะมีให้มีเอกสารหนังสือรับรองอะไรจาก หน่วยงานภาครัฐเพิ่มเติมของเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นใครที่ แยกกันอยู่แต่ไม่ได้หย่าร้างเนี่ย อันนี้ท่านก็ต้องไปเคลียร์สถานะของตนเองนะครับ เพราะนั้นผมจะคุยเฉพาะสถานะการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รายได้ของ สามีเท่าไหร่ของภรรยาเท่าไหร่เอามารวมกัน แล้วก็หาร ถ้ามีลูกที่ไม่เกิน สิบแปด ปีก็เอามารวมเป็น สาม คน พ่อแม่ลูกแล้วหาร สาม นะครับ จะต้องไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาท ถ้าเกินก็อด แล้วในแต่ละครอบครัวหรือครัวเรือนนั้นก็สามารถที่จะมีได้รับสิทธิ์ บัตรสวัสดิการมากกว่าหนึ่งใบนะครับ นี่คือจดทะเบียนก็ง่ายๆแบบนี้ สำหรับครอบครัวที่ไม่ได้จดทะเบียน สามีภรรยาอยู่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียน สถานะคืออะไรครับ ก็คือเป็นโสด สามีเป็นโสดภรรยาเป็นโสด นี่คือว่ากันตามสถานะตามกฎหมาย แต่ถ้าหากว่าสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียน แล้วบังเอิญว่ามีลูกด้วย จะสามารถพิสูจน์ได้อย่างไรครับ ก็สามารถพิสูจน์ได้กับการเป็นผู้จัดการ เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นผู้ปกครองลูก เป็นผู้ปกครองบุตร หรือจะเรียกว่าไปดูจาก ข้อมูลการจดใบสูติบัตรก็ได้นะครับ ตอนที่คลอดลูกออกมาเนี่ย เราก็ต้องไปแจ้งเกิด เห็นไหมครับ มันก็จะระบุอยู่แล้วว่า แม่เป็นใคร พ่อเป็นใคร เห็นไหมครับ ในกรณีแบบนี้ถ้าไม่ได้ จดทะเบียนสมรสก็สามารถเอา ลูก นะครับ มาคำนวณรายได้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยกเว้นว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วไม่มีลูก อ่า อันนี้ก็ จะง่ายหน่อย ก็คือแยกใครแยกมัน ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรัฐแยกใครแยกมัน รายได้ก็แยกใครแยกมัน ไม่เอามาหาร นะครับ ต่อไปครับ ไม่จดทะเบียนแต่มีลูกติด อ่า มีลูกติด อันนี้เนี่ย แอดมินพูดในฐานะ คุยกันให้ฟัง แต่ยังไม่ได้มีข้อมูลสรุปจากภาครัฐออกมานะครับ อยู่กินกัน มีลูกติด แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส กรณีแบบนี้เราก็ต้องไปดูว่าลูกอยู่กับใครนะครับลูกอยู่กับใครลูกอาจจะอยู่กับ แม่ลูกอาจจะอยู่กับพ่อซึ่งแม่กับพ่อก็อาจจะมีครอบครัวใหม่ นะครับแบบนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามกฎหมายก็ต้อง ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของคนที่ดูแล นะครับอันนี้คุยให้ฟังนะครับน่าเราอาจจะมามีครอบครัวใหม่แต่เราไม่ได้เอาลูกมาเลี้ยงแม้ว่าจะส่งเสียบ้างบางครั้งเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะต้องเอาลูกมาหารได้ เห็นไหมครับสำหรับท่านใดที่สงสัยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่า เอ่อ หย่ากับคนเก่าแล้วหย่ากับครอบครัวเก่าไปแล้วนะครับแล้วก็มา อยู่กินกับคนใหม่ไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเฉยๆ นะครับแล้วก็มีสามีหรือภรรยาทำงานอยู่คนเดียวนะครับรายได้แบบนี้ก็เท่ากับเราเป็นคนโสดนะครับ เท่ากับเราเป็นคนโสดนะถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมครับไม่ไม่นับลูกติดเลยลูกติดกับเมียเก่าหรือว่าลูกติดกับสามีเก่าไม่ได้นับเลย นะครับเพราะเราก็ต้องมาดูว่าลูกอยู่กับใคร นะครับถ้าในกรณีที่ลูกไม่เกินสิบแปดปีเห็นไหมครับถ้าลูกเกินสิบแปดปีก็อย่างที่คลิปก่อนที่ผมอธิบายไปก็คือเราก็สามารถที่จะ ให้เขาลงทะเบียนในส่วนของเขาได้นะครับ บางท่านก็ถามเข้ามาอีกว่าแล้ว ลูกที่เกินสิบแปดปีแต่ไม่มีรายได้ล่ะยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เดี๋ยวเขาก็จะมีเมนูหรือว่ารายการให้เราเลือกครับว่ารายได้อยู่ช่วงเวลาไหนเราก็ติ๊กไปเช่นรายได้ศูนย์ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อปีเราก็ติ๊กข้อนั้นแหละครับ ใช่ไหมครับเราอาจจะไม่มีรายได้แต่นักเรียนนักศึกษาบางทีก็ไปรับจ้างทั่วไปได้เงินบ้างวันละหนึ่งร้อยห้าสิบวันละสองร้อยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นรายได้แม้ว่าจะไม่ได้ทำทุกวันไม่ได้ทำทุกเดือนก็เป็นรายได้ประมาณการแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ก็พูดรวมไปแล้วนะครับเมื่อกี้สถานะหย่าร้างหย่าร้างแล้วไปมีครอบครัวใหม่จดหรือไม่จดถ้าจดทะเบียนกับครอบครัวใหม่กับคนใหม่ก็ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหม่ไปก็นับที่การจดทะเบียนใหม่ ส่วนถ้าหย่าร้างแล้วแต่เราไป ไปมีคนใหม่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนอันนี้ก็เข้าเกณฑ์เมื่อกี้ที่ผมอธิบายมานะครับ ส่วนคนโสดก็แน่นอนครับอาจจะเสียเปรียบหน่อยคนโสดก็ จัดอยู่ในโหมดไม่จดทะเบียนด้วยแต่งงานไม่จดทะเบียนแล้วไม่มีลูกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสถานะโสดทั้งสองฝ่าย นะครับคนโสดในที่นี้ก็นับไปตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปแหละครับ นะ สัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปก็ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับอ่าทีนี้เราก็ หายห่วงน่าจะพอเข้าใจน่าจะเห็นภาพมากขึ้นถูกไหมครับจากคลิปก่อนผมแยกมาพูดแล้วเรื่องของทะเบียนบ้านก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับจะครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กมีชื่ออยู่ทะเบียนบ้านของใครมีชื่ออยู่ทะเบียนบ้านของญาติมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของนายจ้างไม่ต้องไปสนใจครับ นะทั้งหมดนี้ไม่ได้ดูทะเบียนบ้านรู้เรื่องของเกณฑ์รายได้แบบครอบครัวซึ่งหมายถึงพ่อแม่และลูกหรือบุตรเท่านั้น นะครับแล้วคำว่าลูกคำว่าบุตรก็จะต้องมีตัดยอดอีกก็คือลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับสามารถนำมาหาร จำนวนรายได้ได้ก็จะมีโอกาสที่จะได้บัตรสวัสดิการมากขึ้นนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้เพิ่มเติมจาก คลิปก่อนนะครับหวังว่าจะเคลียร์ส่วนประเด็นที่แอดมินติดไว้ก็อย่างเช่น กรณี มีลูกติดนะครับว่าสถานะเนี่ยจะเป็นไปตามที่แอดมิน แนะนำหรือว่าวิเคราะห์เมื่อสักครู่หรือเปล่าก็คือให้ดูว่าลูกอยู่กับ พ่อหรืออยู่กับแม่ที่หย่าร้างไปแล้วไปมีครอบครัวใหม่ นะครับถ้าไปอยู่กับพ่อหรือแม่ถ้าไปอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับสิทธิ์ของลูกก็สามารถที่จะเอาไปหารได้สำหรับคนที่เขาเลี้ยงดูอยู่นะครับส่วนเราที่หย่าร้างมาแล้วลูกไม่ได้อยู่กับเราแบบนี้เราก็คงจะไม่สามารถที่จะไปเอาลูกเนี่ยมาหารได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดย้ำนะครับจะย้ำทุกคลิปตอนนี้จนกว่าจะผ่านมติครม.แม้ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยจะบอกว่าเสนอครม.ไปแล้วรอแค่เคาะอนุมัติแต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่เคาะอนุมัติ เราก็ยังต้องรอรายละเอียดอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับแต่หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับเดี๋ยวมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบต่อไปปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันรวยๆเฮงๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ